สวัสดีจ้า เจอกันเหมือนเดิม กับรายการดวงเขาดวงเรา รายการที่นำข้อคิดความเชื่อและตำราโบราณมาพูดมาบอกพี่น้อง เพื่อบางทีจะเกิดประโยชน์กับพี่น้องเบิง รายการดวงเขาดวงเราครับ เป็นรายการที่ผมนำข้อคิดและก็ตำราความเชื่อของคนโบราณ ซึ่งเป็นตำราจากคุณตาผมที่เป็นหมอดูประจำชุมชนประจำท้องถิ่นนานมาแล้ว แต่ปัจจุบันนี้ท่านเสียชีวิตและก็เสียชีวิตมานานเหมือนกัน ตำราที่ท่านใช้ดูหรือทำนายทายทักให้ครับพี่น้องในชุมชนที่อยากจะรู้ว่าเอ๊ะจะทำบุญขึ้นบ้านใหม่วันไหนฤกษ์ดีเนาะก็มาปรึกษามาถามคุณตาผม จะบวชลูกบวชหลานก็มาถามคุณตาผมครับ หรือจะทำบุญขึ้นบ้านใหม่ จะลงเสาเอกวางศิลาฤกษ์ตั้งศาลพระภูมิอะไรหลากหลายมากมายที่คนโบราณเขาเชื่อครับ มันต้องมาถามผู้รู้หรือหมอดูประจำชุมชนก่อน ไม่อย่างนั้นเดี๋ยวลงมือทำไปมันเกิดผิดพลาดในทางความเชื่อทำอย่างนี้แล้วมันไม่ตรงกับวันดีฤกษ์ดีอาจจะมีเหตุทำให้เกิดอะไรที่มันไม่ดีต่อกลุ่มหรือต่อชุมชนหรือต่อคนที่ดำเนินกิจการนั่นๆนะครับนั่นก็เลยเป็นความเชื่อสืบทอดกันมาจนตราบเท่าทุกวันนี้นะครับ ผมได้ตำรานี้มา พี่น้องที่รู้ว่าผมได้ตำรามาตั้งแต่คุณตาผมเสียชีวิตไปก็ถามผมว่าเอาที่ยศตาแกเสียชีวิตไปแล้วตัวนี้คนที่เขาอยากจะตั้งศาลพระภูมิเขาจะจัดพิธีแต่งงานฤกษ์วันไหนเขาจะมาถามใครล่ะ ผมก็เลยบอกว่าถามผมนี่แหละครับเพราะผมเอาตำราของคุณตาผมจะเปิดดูเลยครับว่าวันไหนฤกษ์ดีเหมาะที่จะจัดพิธีมั่นพิธีแต่งงานวันไหนฤกษ์ดีเหมาะที่จะซื้อรถใหม่ออกรถใหม่วันไหนฤกษ์ดีเหมาะที่จะโกนจุกโกนผมไฟบวชลูกหลานมาถามผมเลยเพราะว่าอย่างนั้นผมบอกฟรีไม่ต้องเสียกระตัง <laughs> และจากนั้นมาผมก็มาคิดว่าเอ๊ะเราบอกแต่พี่น้องที่เขามาถามทำไมเราไม่พูดออกอากาศเบื้องล่ะทางวิทยุเพราะในช่วงนั้นก็มีสถานีวิทยุขึ้นมาเขาเรียกว่าสถานีวิทยุชุมชนนะผมก็เลยเอารายการอย่างนี้แหละออกอากาศทางสถานีวิทยุชุมชนและก็ออกอากาศเรื่อยมาจนถึงปัจจุบันนี้ครับนะเพราะฉะนั้นพี่น้องท่านไหนที่เชื่อโบราณอยากรู้ข้อคิดความเชื่อของคนโบราณก็ฟังได้ทางช่วงเวลานี้และก็คลื่นนี่แหละครับ วันนี้วันอังคารครับ ตรงกับวันขึ้น12ข้ามปีมะโรงและก็ตรงกับวันที่2เดือนธันวาคมพุทธศักราช 2568 สีนำโชคถูกโฉลกเป็นมงคลตามความเชื่อของคนโบราณวันนี้นะครับ พี่น้องที่ถามส่งข้อความถามผมมาพูดช้าๆชัดๆเนอทิดยศเนอสีนำโชคสีอะไรช่วงเวลาไหนฤกษ์ดีบอกช้าๆอย่าพูดเร็วเนอครับ พี่น้องเตรียมกระดาษปากกาไว้ก็แล้วกันท่านไหนที่อยากจะจด เพราะเราจำไม่ค่อยได้อายุมากแล้วก็จดเอานะครับเด้อ วันนี้ ฤกษ์ดีเอาพูดถึงฤกษ์ก่อนเนาะสีนำโชคเดี๋ยวจะบอกในช่วงต่อไปนี่นะครับ วันนี้ตั้งแต่เช้ามืดยาวไปถึงบ่าย 5 โมงกับอีก 49 นาทีฟังอีกทีนะครับวันนี้ตั้งแต่เช้ามืดยาวต่อเนื่องไปถึงบ่าย 5 โมง กับอีก 49 นาทีไม่ใช่บ่ายโมงนะครับบ่าย 5 โมง 5 โมงเย็นน่ะบ่าย 5 โมงกับอีก 49 นาทีเป็นช่วงเวลาฤกษ์ดี เป็นฤกษ์เหมาะกับการขอความช่วยเหลือขอความเห็นใจขอยืมเงินขอกู้เงินทวงหนี้ทวงสัญญารวมไปถึงขอความรักหรือสู่ขอเพื่อแต่งวงแต่งงานตามประเพณีนี่ฤกษ์ในวันนี้นะครับดีตั้งแต่เช้ามืดนะครับยาวไปหมดเวลาฤกษ์ตอนบ่าย 5 โมง 5 โมงเย็นนะครับบ่าย 5 โมงกับอีก 49 นาทีครับนี่ฤกษ์ในวันนี้ครับเป็นฤกษ์เพื่อจะขอความเห็นใจขอความช่วยเหลือครับเราเดือดร้อนเรื่องอะไรก็จะไปขอใครที่เราขอแล้วก็เคยได้เขาเคยให้มาเป็นต้นว่าเราไม่มีเงินใช้ก็ไปขอยืมเงินเขาไปที่ไรขอเขาก็ให้ยืมทุกทีแล้วเราก็ไม่เคยใช้เขาจักที <laughs> เป็นอย่างนั้นหรือเปล่าก็ไม่รู้นะครับนั่น รวมไปถึงขอความรักสู่ขอแต่งงานตามประเพณีฤกษ์วันนี้เหมาะมาก ฤกษ์ที่ว่านี่มีชื่อว่า ฤกษ์ทลิตโทชื่อฤกษ์นะครับฤกษ์ทลิตโทหรือจะเรียกว่าทลิตโทฤกษ์ก็ได้ฤกษ์เพื่อขอความเห็นอกเห็นใจเรานะครับไปยืมเงินเขาเขาไม่ให้ก็ขอวนขออยู่นั่นแหละให้เขาใจอ่อนนะครับหรือใครหยิบยืมเงินเราไปแล้วไม่ใช่หนี้เราสักทีเราก็ไปทวงทวงพูดหวานหวานเพราะเขาอาจจะใช่หนี้เราก็ได้ครับ <laughs> นี่คือเรื่องแห่งการขอความช่วยเหลือขอความเห็นใจขอความเมตตาปราณีชื่อเรื่องว่าฤกษ์ทลิตโทผมย้ำอย่างนี้พี่น้องพอจะเข้าใจเนาะหรือจะเรียกว่าทลิตโทฤกษ์ก็ได้ ฤกษ์เพื่อการขอครับ วันอังคารวันนี้ สีเสื้อผ้านำโชคหรือเครื่องประดับนำโชคถ้าเราจะหยิบมาสวมมาใส่ในตัวเราแล้วก็ ออกจากบ้านเดินทางไปนู่นไปนี่เสื้อผ้าสีสันก็อยากจะอวดอยากจะโชว์เขาก็สวมใส่ในวันนี้ได้เลยนะครับนะ วันนี้เสื้อผ้าเครื่องประดับสวมใส่แล้วนำโชค คือสีแสด และสีม่วงและสีครามสีถูกโฉลกนำโชคสีที่เป็นมงคลเฉพาะวันอังคารอังคารหน้าก็เหมือนกันอังคารหน้าอังคารไหนอังคารอาทิตย์หน้าปีหน้าเดือนหน้าชาติหน้าก็ถ้าเป็นวันอังคาร เสื้อผ้านำโชคเครื่องประดับนำโชคสวมใส่ก็ต้อง3สีนี่นะครับสีแสดสีม่วงและก็สีครามนี่คือสีถูกโฉลกนำโชคนะ สีอับโชค ไม่ควรจะหยิบมาสวมมาใส่แต่ควรจะรู้เอาไว้นะครับนั่นคือสีเหลืองสีขาวสีเทาสีอับโชคไม่ถูกโฉลกกับวันอังคารอย่าได้เผลอหยิบมาสวมมาใส่เด็ดขาดนะครับสีเหลืองสีขาวและสีเทา เมื่อคืน พี่น้องท่านไหนนอนฝันดีมีเบิ้งไหมผมว่าต้องมีเลยนะ ขนาดผมนี่ยังรู้เลยว่าเมื่อคืนนี่ฝันไม่เข้าท่าเลยนะครับเพราะซื้อหวยไม่ถูก <laughs> ซื้อลอตเตอรี่ไม่ถูกก็เลยพลอยฝันไม่ดีไปด้วยนะครับนั่น เมื่อคืนช่วงระหว่างเวลา1 ทุ่มไปถึง6 ทุ่ม เมื่อคืนนะช่วงเวลาระหว่าง1 ทุ่มไปถึง6 ทุ่ม มีพี่น้องท่านไหนนอนฝันเบิ้งต้องมีแล้วนะ อาจจะฝันร้ายหรือฝันดีหรือทั้งดีทั้งร้ายปะปนกัน ต่อไปนี้เป็นคำทำนายเกี่ยวกับเรื่องความฝันครับใครนอนฝันเมื่อคืนนี้ช่วงเวลาดังกล่าวนี่นะครับระหว่าง1 ทุ่มไปถึง6 ทุ่มนี่แหละถ้าท่านฝันดีเรื่องดีไม่มาเกิดไม่มาเกี่ยวกับท่านที่เป็นคนนอนฝันเอ้าเราคนนอนฝันโนฝันดีเรื่องดีน่าจะมาเกิดกับเราตำราว่าไม่มาเกิดครับนั่นท่านจะฝันดีเลอเลิศขนาดไหนสิ่งดีๆก็ไม่เกิดไม่มาหาท่าน มีน่าแล้วบางทีเราฝัน เห็นตัวเลขลอยมาตัวใหญ่เลย6 ตัวเลยไปซื้อลอตเตอรี่ไม่ถูกมันคงจะเป็นอย่างนี้นะครับ คืนวันอังคารถ้าเราฝันดีเรื่องดีมันไม่เกิดกับเราก็เพราะแบบนี้แหละครับ ฟังชัดๆอีกทีหนึ่ง ฝันเมื่อคืนช่วงเวลาจาก1 ทุ่มไปถึง6 ทุ่ม ถ้าท่านฝันไม่ว่าฝันดีหรือฝันร้ายเรื่องดีเรื่องร้ายไม่เกิดกับเราซึ่งเป็นคนนอนฝันแต่เรื่องดีเรื่องร้ายกลับไปเกี่ยวไปเกิดกับญาติพี่น้องของท่าน ญาติพี่น้องในวงตระกูลของท่านนะท่านฝันดีเรื่องดีไปเกิดกับญาติ ที่เป็นคนดีอยู่ในศีลในธรรมนี่เรื่องดีไปเกิดกับญาติคนนั้นแหละนี่ท่านฝันดีนะเรื่องดีกลับไปเกิดไปเกี่ยวกับญาติที่ว่าท่านฝันร้ายเรื่องร้ายก็ไปเกิดกับญาติของท่านเหมือนกันแต่เกิดกับญาติที่เป็นคนมุทะลุเป็นคนใจร้ายเป็นคนเอาแต่ใจตัวเองนั่นเป็นคนเห็นแก่ได้เป็นคนเห็นแก่ตัวนี่ท่านฝันร้ายแต่เรื่องร้ายไปเกิดกับญาติคนที่ว่านี่แหละครับนี่คำทำนายเกี่ยวกับเรื่องความฝันฝันเมื่อคืนระหว่าง1 ทุ่มถึง6 ทุ่มเกี่ยวโยงอย่างนี้แหละครับ และถ้าท่านฝันตอนใกล้จะสว่าง ตอนฟ้าสางตอนไก่ขัน ใครฝันตอนฟ้าสางใกล้สว่าง ตำราโบราณมีคำทำนายว่า เกี่ยวโยงไปถึงพ่อแม่ของเราอ้าวนี่ฝันตอนใกล้จะแจ้งแถวทาง หมู่บ้านผมก็พูดอย่างนั้นใกล้จะแจ้งแล้วเด้อก็คือใกล้สว่างนั่นเอง ฝันตอนใกล้สว่างจะเป็นลางเกี่ยวโยงไปถึงพ่อแม่ผู้ให้กำเนิดเราเราฝันดีเรื่องดีไปเกิดไปเกี่ยวกับพ่อหรือแม่เราเราฝันร้ายเรื่องร้ายไปเกิดไปเกี่ยวกับพ่อหรือแม่เรานี่เราคนฝัน ก็แค่ฝันเฉยๆเป็นทางผ่านไปถึงพ่อผ่านไปถึงแม่ของเราและสมมุติว่าพ่อแม่เราไม่อยู่กับเราแล้วท่านล่วงลับจากเราไปแล้วนี่ผมยกตัวอย่างนะครับนะ สมมติว่าพ่อแม่ล่วงลับจากเราไปแล้ว เราเกิดฝันตอนฟ้าสางใกล้สว่างอ้าวไม่มีพ่อแม่ที่นี่เราฝันดีหรือฝันร้ายเรื่องดีเรื่องร้ายไปเกิดกับใครอะไรที่นี่ในเมื่อพ่อแม่แล้วล่วงลับไปแล้ว ตำราทำนายว่า จะไปเกิดไปเกี่ยวกับผู้ปกครองหรือคนที่เลี้ยงดูเรามาต่อจากพ่อแม่อาจจะเป็นลุงเป็นป้าก็ได้พ่อแม่ล่วงลับไปแล้วแต่ลุงป้ายังอยู่ลุงป้าก็เลี้ยงเรามาลุงป้าก็เปรียบเสมือนพ่อแม่คนที่สองฉะนั้นท่านฝันตอนฟ้าสางใกล้สว่างไม่ว่าฝันดีหรือฝันร้ายไปเกิดไปเกี่ยวกับลุงหรือป้าของเราซึ่งดูแลเรามาเหมือนพ่อแม่คนที่สองนี่คำทำนายจากตำราโบราณ และโบราณ ยังมีคำทำนายอย่างนี้อีกว่า วันอังคารวันนี้ พี่น้องท่านไหนมีธุระจำเป็นต้องเดินทางไกลเป็นธุระที่ท่านหลีกเลี่ยงไม่ได้มันเป็นหน้าที่การงานสมมติว่าท่านเป็นข้าราชการ ต้องไปคุมงานต่างจังหวัดหรืออะไรนี่ไปในที่ไกลๆครับนั่น ในตำราโบราณก็บอกว่า ถ้าท่านเดินทางไกลระยะทาง 40-50 กิโล100 กิโลอย่างนี้นะครับนั่น ควรจะระวังตัวครับถ้าท่านขับรถไปเอง ก็ควรจะ รู้ตัวเองว่า เมื่อคืนเราพักผ่อนเพียงพอไหม ขับรถนานๆไปเราเมื่อยเราจะหลับในเบิ่งหรือเปล่าเคยเป็นอย่างนั้นไหม ถ้าเรากลัวว่าขับรถคนเดียวไป กลัวจะเหงากลัวจะง่วงกลัวจะหลับในเดี๋ยวรถจะพลาดตกถนนครับนั่น ท่านควรจะหาเพื่อน ที่ขับรถเป็นร่วมเดินทางไปด้วยถ้าท่านขับไปเพลียๆเมื่อยๆก็เปลี่ยนให้เพื่อนมาขับแทนเบื้องสลับกันครับถ้าอย่างนั้นจะดีมากๆเลย ฤกษ์ในการเดินทางไกลวันนี้นะครับ มี2ช่วงเวลา ฤกษ์เหมาะฤกษ์ดีในการเดินทางไกลไม่ว่าท่านจะเดินทางโดยรถส่วนตัวหรือจะเดินทางด้วยรถ เมรถบัสหรือรถประจำทางหรือรถไฟอะไรก็แล้วแต่นะครับ ให้ท่าน ออกเดินทาง จากบ้านครับ ออกจากบ้านเขาถือฤกษ์ตอนออกจากบ้านด้วยนะครับนั่นไม่ใช่ฤกษ์ตอนขึ้นรถนะในตำรานี่นะฤกษ์ที่เราออกจากบ้านเราควรจะออกช่วงเวลาไหนมันเป็นเวลาฤกษ์ดีแล้วเราก็ไปขึ้นรถเราจะเดินเท้าเปล่าไป ตามหน้าที่ของเราก็แล้วแต่นะครับนะหรือจะขี่มอเตอร์ไซค์ก็แล้วแต่นะครับ เขาถือฤกษ์ออกจากบ้าน วันนี้ฤกษ์เหมาะฤกษ์ดีในการเดินทางไกลมี2ช่วงเวลาครับ มี2ช่วงเวลาช่วงแรก ฤกษ์เริ่มดีตั้งแต่6โมงเช้า6โมงเช้านั่นแหละครับฤกษ์เริ่มดีตั้งแต่เช้ามืด6โมงเช้า แล้วก็ดียาวต่อเนื่องไปถึงตอนสาย4โมงเช้าไปหมดเวลาฤกษ์ตอน4โมงเช้าฟังอีกทีนะครับฤกษ์ในการเดินทางไกลตามความเชื่อตามตำราโบราณเชื่อว่าวันอังคารทุกอังคารฤกษ์เหมาะฤกษ์ดีในการเดินทางไกลมี2ช่วงเวลาช่วงแรกฤกษ์เริ่มดีตอน6โมงเช้าดียาวไปถึงตอนสาย4โมงเช้านี่ช่วงที่2ฤกษ์เริ่มดีตอนเที่ยงตรงดียาวไปถึงบ่ายโมงเที่ยงตรงถึงบ่ายโมงท่านฟังแล้วจดทันไหมใครที่อยากได้ตำราฤกษ์ในการเดินทางเอาฟังอีกทีหนึ่งครับฤกษ์เดินทางไกลเฉพาะวันอังคารมี2ช่วงเวลาช่วงแรก ฤกษ์เริ่มดีตั้งแต่6โมงเช้าดียาวไปถึงตอนสาย4โมงเช้าก็หมดเวลาฤกษ์แล้วนี่ช่วงแรกช่วงที่2ฤกษ์เริ่มดีตอนเที่ยงตรงดียาวไปสิ้นสุดฤกษ์ตอนบ่ายโมงเที่ยงตรงถึงบ่ายโมง นี่ฤกษ์ในการเดินทางไกลเฉพาะวันอังคารทุกอังคารอังคารนี้อังคารหน้าอังคารเดือนหน้าปีหน้าชาติหน้าก็เรื่องนี้แหละครับ วันนี้ ผีออกหากิน ตอนบ่ายโมงตรงครับ แหมตำรานี่จากคุณตาผมนะรู้นะว่าในแต่ละวันนี้ผีออกจากหลุมจากโลงไปหากินตามเวลาครับก็แสดงว่าผีก็จะออกจากหลุมจากโลงนี่ในแต่ละวันเขามีเวลาของเขาคิดว่าอย่างนั้นนะครับไม่อย่างนั้นจะมีช่วงเวลาเลิกตามตำรานี่เนาะเรื่องของผีครับ วันอังคารผีจะออกจากหลุมจากโลงตอนบ่ายเขาว่างั้นนะตอนบ่าย แล้วก็จะกลับหลุมกลับโลงกลับป่าช้าคืนตอนบ่ายสามออกตอนบ่ายโมงกลับตอนบ่ายสามครับตำราจึงบอกว่าช่วงเวลา ผีสัญจรครับนั่น ตำรานี่ได้คุณตาผมได้มาจากประเทศเขมรตอนที่ท่าน ตะเวนนำสินค้าผ้าหมงผ้าไหมไปขายท่าน มีเกวียนครับก็มีลูกชายสองคนฝาแฝดเกวียนคนละเล่มครับนั่นตาผมก็ขับนำหน้าไปเกวียนเล่มแรกอันที่สองก็ลูกชายคนที่สองอันที่สามก็ลูกชายบรรทุกเข่าของพวกผ้ามงผ้าไหมอะไรผ้าทอหลากหลายมากมายจาก บุรีรัมย์ครับตะเวนไปเรื่อยเข้าสุรินทร์เข้าไปทั้งนู่นทั้งนี่ร้อยเอ็ดศรีสะเกษแล้วท่านจะไปนะครับทะลุไปจนถึงประเทศเขมรครับ เลยไปได้ตำรา ที่ว่าขโมยโรซีผีออกหากินนี่แหละตำรานี่มาครับนั่นแล้วท่านก็ลองดูว่ามันพอจะเชื่อถือได้ไหมท่านก็บอกว่า พอเชื่อได้อยู่ตำรานี่ท่านก็เลยจดเอาไว้ จน ผมได้ตำรานี่มาบอกพี่น้องทางวิทยุนี่แหละครับฉะนั้นทุกวันอังคาร ผีจะออกจากหลุมจากโลงจากป่าช้าตอนบ่ายโมงกลับหลุมกลับป่าช้าคืนตอนบ่าย3 โมงครับพี่น้องอยากรู้ว่าผีออกผีกลับตอนไหนลองแอบดูเนอะ <laughs> ถ้าเห็นแล้วโทรมาบอกหน่อยว่าจริง <laughs> เนาะครับเนาะเป็นความเชื่อของคนโบราณครับพี่น้องครับ ทีนี้ โบราณยังเชื่ออย่างนี้อีกนะครับว่า วันอังคารวันนี้ ถ้าใคร ได้ไปเสริมสวยครับอย่างผู้ชายก็ไปตัดผมเนาะตัดผมด้วยจะซอยผมทรงไหนยังไงก็แล้วแต่ตำราเขาระบุว่าตัดผมซอยผมในวันอังคาร จะโชคดี จะตัดทรงไหนยังไงก็แล้วแต่นะครับตัดเสร็จเรียบร้อยแล้วออกมาจากร้านจะโชคดีแต่จะโชคดีทางไหนยังไงผมไม่รู้นะครับแต่โบราณเขาทำนายอย่างนั้นว่า ตัดผมในวันอังคารจะตัดช่วงไหนเวลาไหนร้านไหนก็แล้วแต่ จะโชคดีมีคนรักมีคนนับถือนี่ตำรา มีคำทำนายย่อๆแค่นี้นะครับจะโชคดีมีคนรักมีคนนับถือฉะนั้นถ้าท่านเชื่อโบราณจะตัดผมก็ทุกวันอังคารนะครับเผื่อท่านไหนที่ทำอะไรแล้วโชคร้ายไม่เคยเจอโชคดีสักทีหนึ่งก็ลองทำตามโบราณดูนะครับเด้อตัดผมซอยผมสระผม ในวันอังคารจะโชคดีมีคนรักคนนับถือเขาว่างั้นครับช่วงเวลาไหนก็ได้ขอแต่ว่าอยู่ในวันอังคารทุกอังคารครับนั่น วันอังคารวันนี้ พี่น้องท่านไหนมีเสื้อผ้าชุดใหม่ที่ท่านซื้อมาใหม่ หรือมีคนก็ให้เป็นของขวัญของฝากได้มาแต่ท่านยังไม่เคยสวมเสื้อผ้าชุดนั้นเลยจะออกจากบ้านก็ไอ้ชุดเดิมๆนั่นแหละใส่ไปครับนั่นไอ้ชุดใหม่ก็อยู่อย่างนั้นแหละครับนั่น วันนี้ ถ้าท่านหยิบเสื้อผ้าชุดใหม่มาสวมใส่ แล้วเดินลงกระไดบ้านเปิดประตูรั้วบ้านไปนู่นไปนี่ไปตลาดไปบ้านญาติบ้านเพื่อนหรือเดินทางไกลไปธุระอะไรก็แล้วแต่นะครับ ถ้าท่านสวมชุดเสื้อผ้าใหม่ เพียงแต่ท่านเดินลงกระไดบ้าน อยู่ในชุดใหม่เลยนะ แล้วก็เดินไปเปิดประตูรั้วบ้าน ก้าวขาพ้นรั้วบ้านไป3 ก้าว ถือว่าท่านได้ฉลองชุดใหม่แล้วตำราเขาว่าอย่างไงนะครับนะ ฉลองชุดใหม่ในวันนี้ ตำรามีคำทำนายว่า คนฉลองชุดใหม่ จะเจอเรื่องทุกข์ใจ กังวลใจไม่สบายใจเอาผมนึกว่าจะเจอเรื่องดี <laughs> ไม่ดีนะครับ ไม่ใช่เจอเรื่องดีนะครับโอ้ยเจอเรื่องทุกข์ใจลำบากใจกังวลใจครับกลับมาถอดเสื้อผ้าคืนนะครับเด้อ <laughs> จำมาไว้ครับจดไว้เลยนะครับทุกวันอังคาร เรามีเสื้อผ้าชุดใหม่ที่ซื้อมาได้มาหรือใครก็ให้เป็นของขวัญของฝากถ้าจะหยิบมาสวมมาใส่เอาฤกษ์เอาโชคเขาว่างั้นเนี่ยโชคหรือฤกษ์ฉลองชุดใหม่เพื่ออะไรใหม่ๆจะได้เกิดกับตัวเราหรือมาหาเราทำนองนั้นหรือเจอในสิ่งดีๆนะครับแต่คำทำนายว่า สวมหรือฉลองชุดใหม่ในวันอังคารไม่ดีจะทำให้เราเจอเรื่องทุกข์ใจลำบากใจกังวลใจจดเอาไว้ทุกวันอังคารเราจะได้ไม่ต้องสวมชุดใหม่แต่ถ้าเป็นชุดใหม่ที่เราซื้อมาแล้วเคยใส่ออกจากบ้านไปแล้วสักครั้งหนึ่งไปนู่นไปนี่ถือว่าเป็นชุดเก่าแล้วครับเพียงแต่ได้สวมใส่ไปแล้ว1วันจะเป็นวันไหนก็แล้วแต่วันต่อมาวันที่2ที่3นี่ถือว่านั่นไม่ใช่ชุดใหม่แล้วกลายเป็นชุดเก่าแล้วครับพี่น้องคงเข้าใจอย่างนี้เนาะครับเนาะ ฉลองชุดใหม่ทุกวันอังคารอังคารไหนก็แล้วแต่ จะทำให้ท่านเจอเรื่องทุกข์ใจกังวลใจครับ ทีนี้จะพูดถึงท่านที่คลอดลูกในวันนี้ครับ พี่น้องท่านไหนคลอดลูกในวันนี้ สมมติว่าลูกที่ท่านคลอดมาครับ เป็นผู้ชาย ลูกผู้ชายที่ถือกำเนิดเกิดในวันนี้ โตขึ้น จะเป็นคนใจร้อนครับ ชอบทำงานแบบเสี่ยงๆชอบทำงานท้าทายเสี่ยงๆก็คือว่างานที่ทำอยู่สมมติว่าเขาให้ส่งของอย่างเงี้ยครับ แทนที่จะขับรถมอเตอร์ไซค์เอาของไปส่งเขาขับไปธรรมดาธรรมดาก็ได้ไอ้นี่โอ้โหขับสวิตสวัสดว้าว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 โอ้โหดีไม่ดีก็พุ่ง เลยไฟแดงฝ่าไฟแดงพี่อย่างนี้เป็นต้นครับชอบทำอะไรที่หุนหันพลันแล่นรวดเร็วไม่กลัวตายไม่กลัวตำรวจจราจรจะตามจับอะไรทำนองนี้นะครับเป็นคนใจร้อนชอบทำอะไรเสี่ยงเสี่ยงห้าวห้าวตำราเขาว่างั้นนะครับนั่น ยิ่งตอนวัยรุ่น มักจะทำให้ครอบครัวทุกข์ใจไม่สบายใจครับเป็นต้นว่าชอบเที่ยวเพื่อนมาเรียกก็ไปแล้วไปเที่ยวไปเมาหลงเมาเหล้าอะไรก็ไม่รู้นะครับไปกินเหล้ากับเพื่อนฝูงกลับบ้านก็เมาเซสแปะมาขึ้นบันได มาถึงเอาประตูบ้านไม่เปิดตะโกนเรียกพ่อแม่เปิดประตูให้ผมหน่อยอะไรอย่างนี้เคยมีใครเป็นอย่างนั้นบ้างไหมครับ <laughs> ที่ฟังรายการดีอยู่นะครับ วัยรุ่นชอบเที่ยวกับเพื่อนเมามาเพื่อนพาเขาบ่นอะไรทำนองนั้นนะครับเมามาก็มาตะโกนเรียกพ่อแม่ให้เปิดประตูให้ครับนั่น นี่แหละลูกผู้ชายมักจะเป็นอย่างนี้แต่ตอนหลัง ปรับตัวได้ เพราะพ่อแม่รอเปิดประตูให้ลูกทุกวันพ่อแม่ก็นอนไม่หลับเลยไม่รู้ว่าลูกจะกลับบ้านตอนไหนส่วนใหญ่กลับเมาเลยจะกลับตอนนู่น6 ทุ่มเบิงตี 1ตี 2บางทีก็กลับนู่นตี 4จะสว่างแล้วอย่างนี้นะครับแม่ก็นอนเอาลูกเราทำไมไม่มาสักทีไม่เรียกสักทีพ่อก็เหมือนกันกังวลลูกเราไปมีเรื่องมีราวโดนเขาทุบเขาตีเขาทำร้ายหรือเปล่า ความที่เป็นพ่อเป็นแม่ กังวลใจนอนรอลูกเลยนอนไม่หลับถ้าลูกเที่ยวทุกวันทุกคืนแม่ก็นอนไม่หลับตลอดทั้งคืนลองคิดดู ใครครับจะสุขภาพไม่ดีครับ ไอ้ลูกไปกินเหล้าไม่เป็นไรหรอกครับนั่นแต่แม่เนี่ยครับพักผ่อนไม่เพียงพอแม่ก็จะเจ็บจะป่วยนี่ลูกจะมาคิดได้ก็เมื่อโต อายุนุ่นจะ30แล้วครับเลยไปวัยกลางคนแล้วทีนี้มาคิดได้ตอนหลังปรับตัวได้เมื่ออายุเข้าวัยกลางคนที่นี่ไม่ออกเที่ยวเตร่เหมือนแต่ก่อนเพราะเป็นห่วงแม่กับพ่อที่พะวงลูกไม่กลับบ้านสักทีนี่ตำราโบราณโอ้เขียนละเอียดนะครับตำราอันนี้นะครับนั่น ทั้งลูกผู้หญิงลูกผู้ชายครับ จะปรับตัวได้ก็เมื่ออายุมากแล้วนะครับ ส่วนลูกผู้หญิง นี่ เขาบอกว่าในตำราเขาระบุว่าจะเป็นคนปากกล้าว่าตำหนิคนเก่ง ชอบตำหนิคนนั้นโดยเฉพาะเพื่อนในรุ่นเดียวกันนะครับ เห็นเพื่อนคนไหนทำไม่ดีก็ว่าแกทำอย่างนี้ไม่เข้าท่าทำอย่างนี้ไม่ดี ชอบตำหนิชอบว่าคนนั่นคนนี้ให้เขาอับอายครับ ทั้งนี้เพราะอยากให้คนอื่นมองว่าตัวเองนี่เป็นคนแกร่ง เป็นคนมีอะไรเหนือเพื่อนฝูงแน่สรุปจริงๆแล้วเป็นคนอยากได้นาครับอยากให้คนอื่นสะออนอยากให้คนอื่นชื่นชมนั่นเองนี่คือนิสัยลูกผู้หญิงที่เกิดในวันนี้ปากกล้าตำหนิคนเก่งแบบไม่เกรงใจใครเพราะอยากให้คนอื่นชื่นชมว่าตัวเองเก่งเหนือกว่าใครต่อใครอยากได้นานั่นเอง ทั้งลูกผู้หญิงและลูกผู้ชายที่ถือกำเนิดอุ๊ยจะหมดยกที่หนึ่งนะครับพี่น้องผมจะพักสัก5 นาทีเนาะเดี๋ยวมาฟังต่อในยกที่2ครับพักแป๊บเดียวครับพี่น้องครับแป๊บเดียวครับ